ดร.สิริกานต์ นำทัพ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบ ปรับกลยุทธ์ชิงมงกุฎ Miss Earth สองพันยี่สิบ ดร.สิริกานต์ อ้นสงกรานต์ กรรมการผู้จัดการบริษัท วิสดอม ไทยแอสเซส จำกัด และประธานบริหารโรงแรม เอ็นสิริ รีสอร์ท แอนด์ โฮเต็ล ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบ ประธาน Miss Earth Thailand คนใหม่ของประเทศไทย โดยในปีนี้เข้มข้นและได้มาตรฐานสาวงามระดับโลก และที่พิเศษก็คือการประกวด Miss Earth สองพันยี่สิบ ครั้งนี้เป็นการประกวดนางงามออนไลน์ครั้งแรกของโลก โดยจะมีการสตรีมมิ่งจากผู้เข้าประกวดในประเทศต่างๆทั่วโลก สำหรับประเทศไทยมีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวน้ำเพชร ฏีญาภา Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบ ตัวแทนสาวไทยที่จะเข้าชิงมงกุฎ Miss Earth สองพันยี่สิบ ค่ะ
สำหรับแม่นะ โอเค ก็คงจะมีคำถามที่เนืองแน่นเนาะเพราะแม่ก็เก็บความลับไว้จนถึงวินาทีนี้ว่า คนที่เหมาะสมเนี่ยคือคนที่สามารถที่จะเคยไปโดยเฉพาะในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้ทุกๆเวทีเกือบจะแต่งตั้งนะคะ ตัวแทนประเทศเป็นคนเดิมนะคะ เพื่อให้เขาสานต่อภารกิจที่ค้างค้างไว้ในปีที่แล้วให้สมบูรณ์แบบในปีนี้ แล้วแม่ก็เชื่อว่าน้ำเพชรนะคะ เป็นผู้หญิงคนนั้น เป็นสุภาพสตรีคนไทยคนหนึ่งที่กล้าพอที่จะมายืนอยู่ในเวทีของของ Miss Earth นะคะ เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ตอนนี้กระแสโควิดมาเนี่ยแม่ว่าเป็นกระแสที่ทุกคนต้องตระหนักละ แล้วก็ต้องคิดแล้วล่ะ ตอนนี้น้ำเพชรไม่ได้ทำงานคนเดียว น้ำเพชรเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคนทั้งโลกใบนี้ เพราะว่ากระแสโควิดโรคระบาด แล้วก็สุขภาพที่ย่ำแย่ เพราะเราไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
คือเรียกได้ว่าปีนี้นะคะบอกเลยว่าต้องดับเครื่องชนแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมันพลาดอะไรไปนิดเดียวเพชรไม่มีโอกาสที่จะกลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว เพราะว่ามันเป็นปีที่เพชรอายุ ยี่สิบแปด แล้ว นั่นคือมันเป็นปีที่เราต้องเอาประสบการณ์ทั้งหมด เจ็ด ปีในการประกวดนางงามมามาใช้เพื่อเวทีเนี้ยเป็นเวทีสุดท้ายจริง ๆ ที่แต่ก่อนแถลงข่าวบอกสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้ว แล้วก็อีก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 จนแบบว่าคือเวทีเนี้ยมัน ยี่สิบแปด แล้วอ่ะมันประกวดที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกเรียกได้ว่าในเรื่องของความพร้อมอ่ะกายพร้อมใจพร้อม ทุกอย่างพร้อมทีมงานพร้อม เรียกได้ว่ามันมีความพร้อมมากดีกว่าค่ะ ที่ไม่ได้พร้อมธรรมดานะคะพร้อมมากในการที่จะพิชิตมงโลกสำหรับเพชรอ่ะคิดว่าหนักกว่า เพราะชนิดเราเพราะว่าเขาตัดสินเราจากจากภาพที่เห็นจากเขาไม่ได้ตัดสินเราจากเพราะว่าเหมือน person in the person ที่เขาเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเตรียมการบ้านมันหนักกว่าทุกปีค่ะ ใครว่าการประกวดออนไลน์แล้วอยู่ที่บ้านตัวเองสบายไม่จริงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการประกวดรูปแบบใหม่ที่ทั้งโลกก็ยังช็อกอยู่เหมือนกันว่ากองแม่ทำการประกวดออนไลน์ขึ้น แต่ว่าสำหรับเพชรเนี่ยมันเป็นข้อดีที่เราจะรณรงค์ทั่วโลกจะรณรงค์ในเรื่องของการส่งเสริมสิ่งแวดล้อม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่าง แต่เราได้สิ่งหนึ่งสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้เพชรมาเพื่อมงแน่นอนค่ะ คือ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ให้เพชรด้วยนะคะ ปีนี้เพชรก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนจริงๆในการสู้ศึกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นศึกออนไลน์ด้วย อยากให้ทุกคนช่วยโหวตช่วยไลค์ช่วยแชร์ ช่วยทำให้บ้านเรามันมีกระแสเยอะๆ <laughs> ก็ยังไงฝากน้ำเพชรกับแม่น้องด้วยนะคะ
สำหรับแม่น้องมีคน inbox เข้ามาเยอะมากนะคะ ถึงถึงความสู้หรือเปล่านะ บอกว่าไม่ต้องกลัวเลยของน้ำเพชรเนี่ยใจสู้เกินร้อย ส่วนกองล่ะ บอกหน้าที่ของกองอ่ะคือ back up การสู้ของนางงามเกินร้อยเช่นกัน เพราะมั่นใจว่าเราทำการบ้านมาดีนะคะ แล้วเราให้เกียรติเวทีแน่นอนนะคะ เพราะ Miss Earth ถึงเวลาแล้วที่เราจะคว้ามงกุฎระดับโลกมาประทับมงที่ประเทศประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งก็ขอให้แฟนนางงามโปรดติดตามและให้กำลังใจกองเราด้วยนะคะ เพราะว่าการแข่งขันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาทั้งตลอดเวลา
พฤศจิกายน
สาม เดือน เราต้องการกำลังใจค่ะ แล้วก็ท่านมาเยี่ยมพวกเราได้ เพราะเราสตรีมมิ่งกันที่นี่ ที่โรงแรมเอ็นซิริลำลูกกาค่ะ อยู่ที่นี่ตลอด สอง เดือนกว่านะคะ ก็มั่นใจว่าในเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเราจะมีการ ลุ้นกันกับเวทีระดับโลก Miss Earth ค่ะ